สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอแชทบอทไลน์ ร้านที่เราเลือกคือร้านค้านะคะ ที่มาและความสำคัญนะคะ เนื่องจากธุรกิจร้านค้าไม่ว่าจะเป็นร้านค้าขายปลีกหรือร้านค้าขายส่ง นั้นมีอยู่มากมาย ซึ่งแน่นอนว่าการเปิดธุรกิจส่วนตัว เปิดร้านขายของชำนั้น ต้องมีการแข่งขันที่สูงมาก เพราะร้านค้าที่มาเป็นอันดับหนึ่งคือร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น รวมถึงช่วงนี้ที่เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ร้านค้าขายของชำส่วนใหญ่ บางร้านไม่มีลูกค้าเข้าเลย หรือไม่ก็ต้องปิดตัวลง และประชากรส่วนมาก ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการติดต่อสื่อสารและการซื้อของผ่านออนไลน์ ทำให้เกิดการดำเนินการธุรกิจบนโลกออนไลน์ จึงมีการนำข้อมูลและเทคโนโลยีที่มีอยู่นั้นมาพัฒนา ต่อยอดในการดำเนินธุรกิจ ช่วยเพิ่มมูลค่าในการดำเนินธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อมูลสถานประกอบการนะคะ ธุรกิจคือธุรกิจร้านขายของชำ ไลน์แชทบอทมีส่วนช่วยในธุรกิจนี้อย่างไร ช่วยให้ลูกค้ามองเห็นร้านค้ามากยิ่งขึ้น ช่วยบอกที่อยู่ตำแหน่งของร้านอย่างแม่นยำ และแชทบอทยังช่วยคุยกับลูกค้า ตอบแชทกับลูกค้า เองได้อย่างแม่นยำ และรวดเร็ว ความต้องการของสถานประกอบการ หนึ่ง สามารถแสดงแผนที่ได้ สอง สามารถแจ้งเวลาเปิดปิดร้านได้ สาม สามารถสอบถามสินค้าภายในร้านได้ สี่ สามารถแสดงช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมได้ ห้า สามารถแสดงช่องทางการชำระเงินได้ และ หก สามารถทักทายตอบโต้กับลูกค้าได้ แผนการจัดการโครงการในรูปแบบแกนชาร์ตจะมีอยู่ ห้า ข้อหลักๆก็คือ หนึ่ง ศึกษาข้อมูลการจัดทำโครงการ สอง ออกแบบระบบระบบแชทแชทบอท สาม กระบวนการขั้นตอนการทำงานของแชทบอท สี่ การทดสอบหลังพัฒนา ห้า การนำเสนอและการใช้งานจริง หัวข้อที่หนึ่งจะเป็นนางสาวนุชนาถเป็นคนทำ คือการจัดคือการศึกษา ข้อมูลการจัดทำโครงการ สอง นาย เอ โปรแกรมเมอร์ เป็นคนออกแบบระบบแชทบอท สาม นาย บี โปรแกรมเมอร์ เป็นคนทำกระบวนการขั้นตอนการทำงานของแชทบอท สี่ นางสาวนุชนาถทำการทดสอบหลังพัฒนา ห้า นาย ซี จัดการนำเสนอและการใช้งาน ขั้นตอนการทำงานของ ไลน์ Chatbot หนึ่ง ให้สแกน คิว อาร์ Code สอง เมื่อเรากล่าวคำว่าสวัสดี แชทบอทจะตอบกลับมาว่า สวัสดีค่ะ สอบถามเรื่องอะไรดีคะ ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ และเมื่อเราถามว่าที่ร้านค้ามีเทียนไหม แชทบอทจะตอบกลับมาว่า ที่ร้านเรามีเทียนค่ะ ราคา ยี่สิบ บาท ต่อไปเมื่อเรากดแท็บเมนูด้านล่าง จะสามารถเลือกกดได้ตามความต้องการ ที่เราจะสอบถาม หรือดู เช่น ช่องทางการชำระเงิน การติดต่อเพิ่มเติม การสอบถาม และแผนที่ร้าน